ครับสวัสดีครับพี่น้องทางช่องเกษตร บันเทิงศิลป์ มื้อนี้สิพา ท่านผู้ชม มาเบิ่ง เกษตรผสมผสาน อีกแปลงครับ เชิญชมครับ ครับสำหรับ การเกษตรผสมผสานนี่ผมให้ชื่อใหม่ว่าเป็นเกษตร ยั่งยืนครับ เป็นหยังคือว่ายั่งยืนเพราะว่า ปลูกครั้งเดียวครับ ได้เก็บกินไปประมาณเกือบ30ปีครับ ส่งต่อรุ่นลูกรุ่นหลานได้เลยครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่บ้านโนนแก้ว ตำบลโนนค้อ อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งปลูกไว้ ในพื้นที่รอบ บริเวณนี้2 ไร่ครับ ซึ่งปาล์มนี่ปลูกได้ไร่หนึ่งนี่22 ต้น ทั้งเบิดก็ประมาณ40 กว่าต้นครับปลูกได้ ซึ่งเป็นการเกษตร ที่ยั่งยืน เพราะว่า บ่ค่อยได้ลงทุนอิหยังมากมายครับ ปุ๋ยก็ใส่ทาง ปาล์มเนี่ยที่เรา ตัดลง แล้วก็ปุ๋ยนี่ก็เป็นปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยเคมีนี่ครับ ใส่เป็นบางตัวครับส่วนมากก็สิใส่0060ซึ่งพื้นที่รอบๆนี่ เพิ่นปลูก หลายอย่างครับ แต่ว่าพืชหลักนี่ เป็นปาล์ม อายุนี่ก็ประมาณ8 ปีครับ ซึ่งได้ผลผลิตนี่ ค่อนข้างจะมีคุณภาพครับ เพราะว่าทลายหนึ่งนี่เกือบ30 โลครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ทางยาว เดือนหนึ่ง ขาย2 เทื่อ ซึ่งเป็นหยังผมถือว่าคุ้มเพราะว่าแป้ง พื้นนี่ ผมเจ้าของช่องนี่เป็นคนเอาไปขายให้เพิ่นครับ ได้เทื่อละ600 กิโลครับ โลละ5 บาทช่วงนี้6 5 30คูณกันแล้วก็เป็น 3,000 คูณ2ครับเดือนหนึ่งนี่ขาย2 เทื่อ นั่งอยู่ซื่อๆนี่ได้ 6,000 ครับต่อเดือน ซึ่งเทียบ2 ไร่กับการเฮ็ดพืชชนิดอื่นนี่ยกเส้นเขานี่ละ ที่เห็นนี่2 ไร่ ได้ขายเทื่อเดียวครับ เทื่อเดียวก็ช่วงนี้กิโล15 บาท2 ไร่ที่ให้2 ตันครับสูงสุด ได้10,000 กว่าบาทครับ แต่ว่าปาล์มนี่ขาย24เทื่อครับ24เทื่อ คูณ3คูณ 3,000 ครับ24เทื่อนี่คูณ 3,000 บ่ฮู้ว่าตกเท่าใด นั่นก็คือ เป็นความลับครับสำหรับราคา ให้พี่น้อง ท่านผู้ชมไปคิด คำนวณเอาเอง แต่ว่าถามว่าคุ้มบ่คุ้มครับปลูกครั้งเดียวได้ ตลอดครับ พื้นที่ก็สละจาก2 ไร่ ปลูกหลายๆอย่างครับ ปลูกครั้งเดียวลูกหลานเราเก็บได้กินตลอด บ่ได้ยากกับการลงทุน อันนี้รอบต่อไปเหมือนกับพืชอย่างอื่นครับ นี่แหละครับพื้นที่รอบๆซึ่งลำต้นนี่ก็สวยงามครับ อยู่ประมาณนี้แหละลำต้น ซึ่งแสงแดดก็มีผลพอสมควรครับที่สิพืชทุกอย่างนี่สิไปปรับปรุงไปปรุงพืชปรุงอาหาร เพื่อเอาไปเลี้ยงลำต้นของเจ้าของ ครับ สำหรับเกษตรยั่งยืนนี่ คลิปนี้นี่ให้เป็นต้นแบบครับสำหรับ พื้นที่หน้าผู้ใดที่ เป็นที่ว่างๆสามารถ นำไปใช้ได้ครับ ยังคิดพืชบ่ออกว่าจะปลูกพืชตัวใด บ่เห็นหมู่ปลูก ก็บ่อยากปลูกปานใดย้านหมู่ว่า ทุกอย่าง ต้องใช้ความเปลี่ยนแปลงครับความกล้าหาญที่สิ ลบล้างความคิดเก่าๆครับ นี่ งัวนี่ก็เลี้ยงไว้ปุ๋ยนี่ก็บ่ได้ไปไสครับนั่นละ ปุ๋ยปาล์มนั่นละครับ นี่แหละครับเป็นเกษตรผสมผสาน เกษตรยั่งยืน เอาอยู่ในวนเวียนอยู่ในพื้นที่เจ้าของบ่ค่อยต้องพึ่งพาอาศัย ปัจจัยภายนอก ก็สิเฮ็ดให้เราสามารถลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ได้ครับ มีเงินให้ลูกให้เต้า ไปโรงเรียนครับ นี่ออกผลผลิตแล้วครับ ขนาดผลผลิตนี่ก็ไปตามอายุของต้นครับต้นใหญ่ ผลผลิตหลาย น้ำหนักดี เป็นธรรมดาครับ การยื่นลำต้นสะสมอาหารของพืช ไว้ในลำต้น นี่แหละครับ เป็นเกษตรยั่งยืนด้วยแท้ เฮ็ดเล็กๆน้อยๆเฮาบ่ต้องเฮ็ดหลายคันเฮ็ดหลายก็สิเป็นพืชเชิงเดียว ราคาบ่ดี ก็เป็นปัญหาอีกครับ ราคาดี ก็ขายได้แต่ว่าเฮาก็ต้องไปซื้ออย่างอื่น มาดำรงชีวิตคือเก่า ทุกอย่างเกื้อกูลกันครับ นี่ร่มไม้ชายคา เย็นครับ หน้าแล้งก็เย็น เพราะว่าใบปาล์มนี่เฮ็ดให้ความร่มรื่น 2 ไร่ ก็สามารถ ยืนด้วยลำแข้งได้ครับ เพราะว่าสิเป็นทั้งบกทั้งอากาศ ทั้ง ใต้ดินนี่สามารถ พลิกฟื้น เป็นเงินเป็นทอง ได้เสมอครับ ตราบใดที่เฮายัง มีความคิดที่ก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงตามโลกตามสมัย ครับก็ฝาก ท่านผู้ชม ที่ยังมี ที่ดินว่างเปล่า ขอนำเสนอพืชตัวนี้แหละครับ อีกเป็นทางเลือกหนึ่งของท่านผู้ชม ลองเบิ่งครับปลูกจัก10จัก20ต้นก่อนก็ได้ คอยปลูกไปเรื่อยๆเรียนรู้กันไป ครับให้พี่น้อง ได้เบิ่งบรรยากาศ รอบๆไปเรื่อยๆนะครับ เป็นคลิป ที่นำเสนอต้นแบบครับ ที่ สามารถ ใช้ได้ครับในพื้นที่ภาคอีสานครับ สำหรับ คลิปนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตาม ชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ